สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลหญิง ซี วี League ซึ่งใกล้จะทำการแข่งขันหลายคนก็คงจะอยากทราบความเคลื่อนไหวจริงๆ ก็มีความเคลื่อนไหวก่อนอันนี้เมื่อ สองสาม วันนะครับ แต่ว่าตอนนั้นหลายคนก็คงพุ่งไปที่กระแสเรื่องความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ผมก็ไม่ได้ทำเรื่องนี้เหมือนกันข้ามไปเลยเช่นกัน คือตอนนี้ไทยก็กำลังซ้อมอยู่แล้วก็เตรียมตัวที่จะแข่ง ซี วี League ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับสาวไทยเลย ซี วี League ก็คือเป็นรายการที่จะได้มีการปรับจูนสิ่งที่ผิดพลาดใน VNL เพื่อที่จะเอาไปใช้ในวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก แต่ว่าขณะเดียวกัน ซี วี League ก็เป็นรายการที่มีความกดดันค่อนข้างสูง เพราะว่าเราต้องแชมป์ให้ได้ ซึ่งปีนี้เช่นกันนะครับนักกีฬาของเราก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะพยายามคว้าแชมป์ก็คือจะเอาแชมป์แหละ เพราะว่าเราก็ทำได้มานานแล้วเจอเขาบ่อยแล้วเราก็ชนะตลอด แต่เรื่องของเรื่องก็คืออย่างที่เราทราบว่าเราเนี่ยไม่ full team แน่นอนการขาดวิภวี บุ๋มบิ๋มวิมลรัตน์นี่ไม่แน่ใจว่าจะทันหรือเปล่า เพราะว่าข่าวก่อนอันนี้ที่ทางโค้ชอ๊อดอัปเดตก็คือตีบอลไม่ได้นะครับ ส่วนเตยเนี่ยก็ไม่ได้เล่นแน่ๆ เพราะว่ายังกระโดดไม่ได้ดังนั้นการซ้อมทีมเวิร์กหรืออะไรเนี่ยก็คงยังไม่ได้เช่นกัน แต่ก็นะครับเดี๋ยวเราจะมาฟังอัปเดตสักนิดนึง อย่างแรกเลยนะครับโค้ชอ๊อดก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ว่าก็มีการซ้อมหรือว่าอะไรต่างๆนานาโดยการซ้อมที่สำคัญอย่างแรกเลยก็คือการทำ side out ก็คือเริ่มตั้งแต่การรับบอลแรก ซึ่งจะต้องรับบอลแรกให้ดี แล้วก็พยายามทำ side out ให้สำเร็จนี่นะครับผมแล้วก็เรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องของการเพิ่ม load ในการซ้อม ซึ่งโค้ชอ๊อดบอกว่าอ่าก็คือเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยก็ซ้อมมาประมาณหนึ่งสัปดาห์ตอนนี้ก็เก้าวันแหละก็คือช่วงแรกๆเนี่ยนักกีฬาอาจจะมีตื้อเพราะว่ามีการทำฟิตเนสที่มันมากขึ้นเพิ่ม load ให้มันเยอะนะครับนักกีฬาก็อาจจะมีเมื่อยล้ากล้ามเนื้อแต่ว่ามันก็คงจะเป็นช่วงแรกๆก็แน่นอนนะครับว่าเราต้องเร่งความฟิตให้ถึงในช่วงก็คือในช่วงรายการสำคัญเนี่ยเราจะต้องถึงจุด peak ของร่างกายให้ทันแล้วเราจะมีความฟิตที่ดีเราสามารถเล่นได้ดีขึ้นดีด้วย ก็ต้องติดตามดูนะครับแต่ว่าช่วงนี้ทางโค้ชอ๊อดก็บอกว่านักกีฬาก็คงจะตื้อๆแหละแล้วก็ประเด็นที่ที่สำคัญเลยก็คือการซ้อมกับนักกีฬาชายซึ่งช่วงนี้นักกีฬาชายเนี่ยหมดทัวร์นาเมนต์แล้วนะครับทัวร์นาเมนต์ต่อไปของทางฝั่งชายเลยก็คือซีเกมซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีทางโค้ชอ๊อดก็เอานักกีฬาชายมามาซ้อมด้วยซึ่งทางฝั่งหญิงก็ก็คือซ้อมแข่งกับฝั่งชายอะไรประมาณนี้นะครับจะได้เจอแบบลูกตบแรงๆจริงๆก็ถือว่าเป็นการทำความคุ้นเคยก่อนเนื่องจากว่าในรายการโค้ชอ๊อดพูดถึง ซี วี League นะครับเพราะว่าก็จะมีทีมที่แบบว่าดีๆทีมที่มีนักกีฬาที่แข็งแกร่งเลยใน ซี วี League ก็น่าจะหมายถึงเวียดนามและที่สำคัญก็คือน่าจะหมายถึง Bich Tuyen นี่แหละเพราะว่า Bich Tuyen เนี่ยตบในระดับความเร็วร้อยขึ้นได้สบายๆนะครับไม่มีนักกีฬาหญิงคนไหนที่จะทำได้ง่ายๆแม้กระทั่งในระดับโลกอีโกนูนะตอนนี้เลยเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าถ้าเขาตบเต็มที่เขาก็น่าจะทำได้แหละแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เต็มที่ในทุกทุกช็อตที่เขากระโดดขนาดนั้นแต่ว่า Bich Tuyen เนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับขึ้นกระโดดธรรมดาก็ยังตบได้ดังนั้นก็ถือว่าเป็นการปรับความทำความคุ้นเคยกับลูกแรงๆของ ทางนักกีฬาที่ทางทีมที่เราจะเจออ่าก็คือทั้งเวียดนามด้วยแล้วก็ทีมอื่นๆในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกด้วยดังนั้นดีมากๆนะครับในการซ้อมกับนักกีฬาชายก็น่าจะทำให้เรา สร้างความคุ้นเคยกับลูกตบประมาณนี้ผมเชื่อว่าถ้าประมาณนี้นักกีฬาก็น่าจะมีความมั่นใจส่วนหนึ่งแหละว่าน่าจะ สามารถเล่นกับทางเวียดนามได้คือหลายคนก็ค่อนข้างเป็นห่วงสภาพนะครับแต่ผมก็มองว่าเราก็น่าจะมีโอกาสอยู่ดีแหละ ขณะเดียวกันบีมพิพิชยากกลำนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่า ก็รายการนี้เหมือนเป็นรายการที่ซ้อมหรือปรับจูนอะไรต่างๆก่อนการแข่งขันชิงแชมป์โลกอยู่แล้วแล้วก็ซีวีลีกเนี่ยแน่นอนว่าเป้าหมายก็คือแชมป์เท่านั้นนี่คือสิ่งที่บีมพูดเลยนะครับเช่นเดียวกับยูฟ่าก็บอกว่าเราก็เจอเขามาบ่อยนะแล้วเราก็ชนะเขาเรื่อยๆตอนยังไงยังไงครั้งนี้เราก็ต้องชนะให้ได้เช่นกันก็พยายามนะครับต้องพยายามคว้าแชมป์จริงๆแล้วก็อยากจะฝากบอกทางแฟนวอลเลย์บอลว่าให้กำลังใจกันเยอะๆดีกว่าคือเหมือนจะมันจะก็คืออยากจะให้นักแฟนวอลเลย์บอลเนี่ยให้กำลังใจส่งข้อความหานักกีฬาก็ได้เพราะนักกีฬาเขารับรู้จริงๆนะครับอย่างเพียวเนี่ยบอกเลยว่าส่งข้อมีแฟนวอลเลย์บอลส่งข้อความมาแล้วก็ได้กำลังใจมากๆก็เป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะครับแล้วเราอาจจะก็คืออย่างก่อนหน้าที่นัดที่จะเจอแคนาดาเนี่ยโอ้โหนักกีฬาเราผมเชื่อว่าเครียดแล้วก็เก่งกันหรือว่าอะไรมากๆแต่ว่า แฟนวอลเลย์บอลส่งกำลังใจกันให้เยอะมากดังนั้นถ้าเกิดว่านักกีฬาของเราเล่นได้เหมือนนัดที่เจอแคนาดาเนี่ยถือผมเชื่อว่ายังไงซะก็เอาชนะเวียดนามได้ต่อให้ไม่ full team ก็ตามนะครับเพราะว่านัดที่เจอแคนาดาเราก็เหมือนเป็นชุดผสมเลยแล้วเชื่อว่านัดที่เจอแคนาดาเนี่ยผู้เล่นที่ใช้ก็อาจจะเหมือนที่ใช้ใน ซี วี League นี่แหละมีเพียวเป็นหัวเสานะครับแล้วก็ ทางเฟิร์นเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะอยู่หรือเปล่าอาจจะเป็นยูฟ่าซึ่งยูฟ่าก็ดีนะครับเกมรุกดีเกมรับก็น่าจะดีขึ้นแล้วด้วยรวมไปถึงศศิภพรออมสินนะครับแล้วก็ตำแหน่งอื่นก็ต้องดูว่าใครจะอยู่ตำแหน่งไหนบ้างก็นั่นแหละครับมันเป็นชุดผสมก็ต้องมีสลับสับเปลี่ยนไปก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้สาวไทยผมเชื่อว่าเราได้แชมป์แน่ๆแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ถ้าแพ้เชื่อว่าแฟนวอลเลย์บอลก็คงจะไม่ทัวร์ลงแล้วละมั้งอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่า อย่างคลิปที่ผมทำก่อนหน้านี้แฟนวอลเลย์บอลบอกว่าไม่ไม่เป็นไรก็ต้องดูนะครับว่าไม่เป็นไรจริงหรือไม่ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ